ปลายฝนต้นหนาวนะคะ ดอกแคกำลังบาน ดอกตูมๆ น้อยหน่า น้อยหน่าข้างบ้าน อยู่สูงมากเลยนะคะ ดอกแคบานแล้วนะคะ ปลายฝนต้นหนาว ทุกคนสอยดอกแคนะคะ คนสอย อยู่ข้างบนนั่นน่ะ บานเต็มต้นเลยนะคะ เก็บลูกเก็บ เก็บให้ยายไปตลาด คนเก็บนะคะ ลูกชาย ดอกแคออกใหม่นะคะ ข้างบนนู่นน่ะ แคขาวนะคะ เก็บลูกเก็บ สวยไหม ดอกแคยายสวยไหม สวยมากเลย ดูนะคะ ท้องฟ้า อากาศกำลังดี วันนี้ไม่มีฝนนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนจนถึงเช้านะคะ บึงกาฬพายุเข้า เป็นไร หนามเหรอ หนามหรืองู คืออะไร
หนาม
หนามเหรอ
โอ้ย
ขี้คางคาก
กลัวไหม
อะไร คางคกเหรอ
มันไม่กัดหรอก
อุทัยเทวีอะ กลัวทำไม ขอหวยดิ ปิ้นท้องมันขอหวยดิ
หมดแล้ว
นั่นไง สวยๆ น่ะ ตรงสายไฟน่ะ